ก็ สวัสดีครับ เมื่อเช้าก็ล้างบล็อกไปนะครับนี่ก็แปะเทปกาวกัน นะครับ สังเกตว่าเทปเนี่ยผมจะใช้เทปใสนะครับเห็นไหมฮะ เทปแปะบล็อกเนี่ยผมจะใช้เทปใส ผมไม่ได้ใช้เทปขุ่นนะครับ มันก็มีเทคนิคนิดนึงนะครับเรื่องของการแปะบล็อก เรื่องของการใช้เทป ทำไมผมใช้เทปใส แน่นอนนะฮะหนึ่ง กาวไม่เหนียว หมายถึงว่ากาวมันมันไม่เยอะนะครับแต่ยังแต่มีความเหนียวนะครับมีความเหนียว หมายถึงว่ากาวไม่เหมือนเทปขุ่น นะครับเทปขุ่นคุณสังเกตว่ามันจะมีเคลือบด้วยสีเหลืองๆเวลาคุณล้างบล็อกนะครับเวลาคุณล้างบล็อกเนี่ย เยิ้มเลยนะครับยางมันเวลาคุณ เวลาคุณเอ่อ เวลาคุณล้างนะครับฉีดล้างลอกสติกเกอร์ออกนี่คราบเหลืองๆนี่เต็มเลยนะครับ เต็มเยิ้มนะครับซึ่งมันเลอะบล็อกมากขัดบล็อกยากมากเลยครับ ผมถึงต้องหัน ผมก็เลยเลือกใช้เทปใส เทปใสมันเหนียวเหมือนกับเทปขุ่น มันดีอย่างหนึ่งคือ มัน ไม่มีคราบกาวเหลืองนะครับมันไม่มีคราบกาวเหลือง มันมีแค่คราบกาวใสๆแค่นั้นนะครับ อ่าผมก็ไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไงให้ฟัง นะครับสำหรับคนที่เคยใช้เทปใสไอเทปเทปขุ่นนะครับที่เป็นสีออกน้ำตาลนะครับน้ำตาล คุณน่าจะ พอเข้าใจนะครับว่า มันมีคราบสีเหลืองนะครับแปะนะครับ เวลาเราลอกสติกเกอร์ล้างบล็อกนี่คือคราบกาวสีเหลืองนี่เต็มเลยนะครับ เยิ้มเป็นย้วยเลยนะครับ แล้วเวลาเราสกรีนนานๆเวลาเราเก็บบล็อกนะครับ เวลาเราเก็บบล็อกเนี่ยคราบสีเหลืองๆเนี่ย เหมือนมันมีอายุการใช้งาน เหมือนมันมีอายุการใช้งานนะครับ พอถึงเวลาทันทีนะครับย้วยเปื่อยเป็นโดนความร้อนเนี่ย หมายถึงว่าเวลาเราเราเราเก็บบล็อกไว้บนชั้นอย่างนั้นนะฮะ นานๆเข้านะบนชั้นที่ผมเก็บอย่างนั้นนะครับ นานๆเข้ามันมีความร้อนความอะไรในในบ้านเรานะครับกลายเป็นว่าสีเหลืองๆเนี่ยย้วย นะครับย้วย เวลาสกรีนไปแตะรูปข้างในดูโอ้โหติดเลอะไปทั้งสีสกรีน เป็นคราบขึ้นมาเลยนะครับเวลาลอก นะครับผมถึงเลือกใช้เทปใสนะครับ อ่า แต่เทปใสก็คุณก็ดูดีๆนะครับตรงไหนแปะไม่แปะนะเพราะว่ามันใสนะครับไม่ใช่ว่าคุณลืมนะครับเพราะมันใสไปอย่างนี้นะฮะเห็นไหมครับ เพราะมันใส <laughs> อย่าลืมนะครับอย่าพลาด ลงเสื้อเสื้อพังเลยนะครับ ลงเสื้อนี่เรียบร้อยนะครับ หาน้ำยาฉีดออกไม่ได้นะครับถ้าลงเต็มเสื้อนี่ก็ทิ้งอย่างเดียวนะครับ อ่า นะฮะผมแปะเทปใส แล้วผมว่าเทปใสมันดูสะอาดสะอ้านตานะครับดูสะอาดสะอ้านตาดี นะครับ การเลือกใช้เทปก็ดูนะครับลงสกรีนเราหรือบางคนใช้เทปอ่ะถ้าคุณบอกว่าเทป เทปคุณโอเคก็ ก็แล้วแต่นะครับอันนั้นก็ไม่ว่ากันก็แล้วแต่คนใช้นะครับ อ่าสำหรับผมผมก็จะใช้เทปใสนะครับ ไหนก็ลูก ใช้เทปใส นะครับเห็นไหมฮะ นะ ดูสะอาดตาดีนะครับเห็นไหมครับ อ่าดูสะอาดสะอ้านตานะครับ ดู ความเนียบนะครับอันนี้ ก็เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าก็แล้วแต่นะครับว่าคนจะใช้เทปใสหรือเทปขุ่นนะครับแต่สำหรับผมอาจารย์พัฒน์สอนสกรีนก็ ก็ใช้เทปใสนะครับอันนี้ก็ หรือใครอยากลองกลับเปลี่ยนมาใช้ดูว่ามันดีหรือไม่ดีก็ ก็ลองดูนะครับลองดูนะครับ โอเคคลิปนี้ก็แนะนำเรื่องของการใช้เทปนะครับ การใช้เทปแปะ บล็อกสกรีนนะครับ